ที่วัดสวนแก้วอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนายราชันซุนหัวรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีครับเป็นประธานเปิดงานเทศกาลชิมมะม่วงยายกล่ำของดีเมืองนนท์ที่วัดสวนแก้วซึ่งก็มีมาตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนครับและจะมีไปกระทั่งถึงวันที่ 13 เมษายนนี้ ก็เป็นการร่วมมือกันจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนร่วมเปิดงานเทศกาลชิมมะม่วงยายกล่ำของดีเมืองนนท์เป็นการเชื่อมโยงเส้นทางการท่องเที่ยวเชิงเกษตรและเชิงวัฒนธรรมระหว่างวัดสวนแก้วและก็แหล่งท่องเที่ยวในชุมชน แล้วก็ยังมีการประชาสัมพันธ์ผลผลิตซึ่งก็เป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะครับของทางจังหวัดนนทบุรีให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น แล้วก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรจังหวัดนนทบุรีเองนะครับในด้านช่องทางการจัดจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรให้มีตลาดที่กว้างขึ้น แล้วก็นอกจากนี้นะครับยังมีการจัดพื้นที่เพื่อให้เกษตรกรเนี่ยมีโอกาสนำผลผลิตออกมาจัดจำหน่ายด้วยตัวเองครับก็ทำให้เกษตรกรเนี่ยเกิดรายได้ได้เพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายป้องกันการเกิดผลผลิตที่ล้นตลาดแล้วก็เป็นการเปิดโอกาสให้บุคคลภายนอกที่สนใจมีโอกาสมาอุดหนุนผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลผลิตจากทางชุมชนอย่างแท้จริง คือโดยตรงเลยนะครับซื้อกับพ่อค้าแม่ค้าเจ้าของสวนโดยตรงนะครับ การจัดงานครั้งนี้ก็สามารถที่จะ เป็นต้นแบบในการจัดงานครั้งต่อไปได้แล้วก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นการเดินทางของนักท่องเที่ยวแล้วก็เพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว บริเวณโดยรอบเนี่ยเป็นที่รู้จักกันมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับที่วัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรี